ครับมาครับดูอุ้ยดึงโอ้โหสู้สู้สู้ โอ้ยโอ้ยนี่ครับโอ้โหมันลอยมาแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ย เต็มเลย โอ้ยลาดไปเลยครับ ลาดไปเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับพวกเราป่าเขาเราธรรมชาติเช่นเคยนะครับและเราก็ยังอยู่ที่เขื่อนแม่ประจันจังหวัดเพชรบุรีเช่นเคยเหมือนกันครับ วันนี้แล้วก็มาตก ที่ใหม่แล้วครับก็ย้ายไปเรื่อยๆไม่เคยซ้ำที่นะครับในแต่ละคลิป อ้าวทักทายท่านผู้ชมเลยครับผม น้องวันปันครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตกปลาครับจุดนี้ไม่รู้ปลาจะกินไหมเพราะว่าก็ยังไม่เคยมานะครับ อาศัยสุ่มเอาแต่ละที่ว่าจะมีปลาหรือเปล่า เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราตกไปเลยแล้วปลาจะกินนะครับ ต้องใช้เวลาตื้อเป็นนานเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันเลยครับ ก็วันนี้นะครับกล้องของเราจะถ่ายซูมให้เห็นทุ่นไม่ค่อยได้นะครับไม่ได้เลยดีกว่าครับเพราะว่ากล้องอีกตัวที่ถ่ายเห็นทุ่นนั่นก็คือมันเสียกระทันหันครับ เสียสดๆร้อนๆเลย เลยต้องใช้กล้องสำรองตัวนี้เอาต่อแล้วครับโอ้ยมาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับเปิดมาแล้วดู ได้มาแล้วครับ ผมกำลังบรรยายให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับว่า
ได้แล้ว
ทุ่น นี่ไซส์กำลังดีครับ กำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าทุ่นวันนี้เราซูมให้เห็นไม่ชัดนะครับก็ต้องขออภัยด้วย ต่ออีกแล้วเหรอ เออนะ รอจังหวะเลย
จะจมหรือเปล่าเถอะ
ไม่รู้กลัวจะเป็นปลาหมอตะกับด้วยตอดแบบนี้อยู่ใกล้ๆด้วย อ่ะรอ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 ดูจังหวะ จะจมก็ไม่จมนะจมแล้วโดนด้วยโอ้โดนนะเฮ้ย
อืม
โอ้โหนึกว่าปลาหมอตะกับครับ
อืมกินน้ำตื้น
นี่รอให้มันลากไปเลย
กินน้ำตื้นนี่เอง
ไซส์ดีด้วยนะครับนี่ ไซส์ใช้ได้เลย เอาดิเอาดิต่อแล้วนะดึงอะ ยังไงยังไง ดึงโดนโดนโอ้โหมาแล้วครับท่านผู้ชม นี่
สองตัว
สองตัวนะครับตัวแรกเมื่อกี้นี้คือ ตั้งกล้องถ่ายให้ไม่ทันนะครับ นี่ ดูครับผม ไซส์เท่าๆกันนะครับวันนี้ตัวไซส์ขนาดนี้ครับ อุ้ยดินดิน นี่ไซส์สวยเลยครับดูอีกตัวหนึ่ง อุ้ยตัวนี้ตัวดีนะ
อืมดีมาก
ไซส์กำลังดีเลยเนาะ
อืมใช้กำลังสวย
นี่สวยสวย มาครับมาตกกันต่อ ใช่ใช่ไหมโอ้ใช่สิโอ้โหสู้มาแล้วสู้มาแล้ว หืม
อือหือ
ใช้ใช้ดีไหม ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ นี่ครับท่านผู้ชม นานๆนะครับกว่าจะได้ที ใช้เวลารอก็เป็นสิบนาทีเหมือนกันครับ กว่าจะมาตัวหนึ่ง ตื้อไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับ ก็จะย้อนแสงแสงนิดนึงนะครับ
นี่นะ
ใช่ใช่กันนะตอด
เปล่าชุบเปล่า
ใช่มันตอดเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยระวังเรามาลากแล้วกัน เอ้ยจมจมโดนเห็นไหมโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเห็นไหม
ใครต่อใครต่อ
เฮ้ยตอดสองคันเหรอ เอาอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่ง อ๋อยัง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 ไม่ลากยังไม่ลาก เฮ้ยจะลากจะลาก
โดนนะ
โอ้โหไม่โดนหืมมันยังลากไม่
สวยอะเธอ
มันยังกินไม่นี่เลย
เออ
ครับได้มาตัวแรกก่อนนะครับ
ได้ตัวเดียว
จับปลาสองมือครับ <laughs> ได้แค่ตัวเดียว
ทุกทีเลย
ตัวแรกยังแก้ไม่ได้เลยฮะมันกินพร้อมกัน <laughs> จับปลาสองมือเลยได้แค่ตัวเดียวครับผม
ใช่ไหม
เหมือนคันกลางต่อแต่เมื่อกี้รู้สึกตึ๊กทีนึง
เพราะมันดึงหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
อย่างเงี้ยนะ
เราดูต่อไป หรือเรามัวก็เออใช่ใช่ใช่ต่อเห็นไหมเห็นไหม อะโธ
โอ
เราจำได้
้ เนียนเลยจะจมแล้ว
โดนไหมโดนสิโดนสิเออทำไมจะไม่โดน
เนียนเลย
เนียนไหมล่ะ มันชอบกินทีเพอครับ
ตัวเล็ก
เฮ้ยไซส์ขนาดนี้มันก็ไม่เล็กแล้วไซส์ใช้ได้แล้วโอเคอีกคันนึงอีกคันนึง เออเห็นไหมนะ ทุนขยับติ๊กติ๊กติ๊กเฮ้ยจมจมโอ้โห
อุ้ยโอ้
จมสวยจัด
ไม่ก็เบ็ดพันกันอีกแล้ว
ไม่ได้ได้ไงเนี่ย จมสวยขนาดนี้
หรือว่าเราใจร้อนเนี่ยบอกว่าตัวเองอะให้ใจเย็นๆใจเย็นๆเข้าใจไหม
คงจะมีส่วน เออบอกตัวเองไปซะใจเย็นๆ เอาต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไงโอ้โหไม่โดน แหมพลาดไปหน่อย ผิดจังหวะไปหน่อยนะครับ โหวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าแดดร้อนมากๆแสบหน้าแสบตาเลยครับ แดดร้อนจริงๆ
เธอดูไว้ให้เราทีนะไปพักกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดูให้เดี๋ยวช่วยดูให้
ต่อ
นะต่อแล้วเหรอ
ไหนว่าช่วยดูอ่ะ
นี่นี่ ก็เห็นเห็นไม่ทันนะตอนอีกคันอยู่เอามาครับมาครับดูอุ้ยดึงโอ้โหสู้สู้สู้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยน้ำกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาเลยฮะดิ้นสู้จริงๆ โหดูตัวสิครับ
โอ้โหโห
โอ้โห
โอ้ย
ไหนไหนไหน ใหญ่จริง โหชอบอะใหญ่จัด วันนี้ตัวใหญ่เข้าแล้วครับตัวนี้ตัวแรก เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปครับจะมาตอนไหนหรือจะมีอีกหรือเปล่า ต่อแล้วนะครับต่อแล้วนะครับ ยังไงยังไง <laughs> เดี๋ยวรอจังหวะเอาครับ ลากจะลากไปในเข้ากอแล้วอะ อุ้ยไม่โดน มันจังหวะมันดูยากครับ เมื่อกี้นี้
มันตอบเหมือนตัวเล็กไง
ใช่มันตอดแบบไม่เหมือนที่แบบตอดแล้วดึงไปเลยอย่างเงี้ยมันทำให้เราดึง
ต่อแล้วดึงไปเลยมีลุ้นนะมีลุ้น
ใช่ อันนี้มันตอดแบบ เราจับจังหวะดึงไม่ได้ครับ ตอดอีกแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆครับ
โอ้ยร้อน
สังเกตง่ายๆคือถ้าถ้าเริ่มจะถือเบ็ดเนี่ยแสดงว่าปลาเริ่มตอดแล้วครับ อ่าคันนี้ตอดคันนี้ตอด อ่าครับอ่ายังไงลากแล้วลากแล้ว ยิงดึงไม่จมฮะเอาอีโดดแล้วครับโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
อุ้ย พอคันสั้นก็ตัวเล็กเห็นไหม
คันสั้นก็ตัวเล็กตามนะครับดู ไซส์ไม่โตแต่ยังใช้ได้นะครับ ถ้าตัวเล็กไปเราก็ปล่อยเช่นเคยครับปล่อยให้ตัวมันใหญ่ก่อน เราเอาขนาดที่ พอดีพอดีครับเรามีเรามีเกณฑ์ของเรา
ใช่ แล้วเดี๋ยวพอตัวใหญ่มันก็ไม่กินเบ็ดเราแล้ว
รอให้ตัวมันใหญ่กว่าเดิมฮะปล่อยให้มันใหญ่ก่อนแล้วแล้วให้มันมากินเบ็ดใหม่ ถึงวันนั้นนี่มันจะไปโดนของใครก่อนเปล่าไม่รู้นะครับ ต่ออีกแล้วนะครับต่ออีกแล้วครับด้านนู้น แต่ตอดแบบแปลกๆนะครับคือทุ่นไม่จม รอดูครับมันจะลากตอนไหน ยังไงยังไง เงียบเลย สุ่มดึงดูได้ไหม อ่ายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ตึ๊ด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 เฮ้ยจมจมเลย
อุ้ยเธออะ
ก็ดูสิ
ก็มันเป็นอย่างเงี้ยมันจะได้ไหมอะ
อันนี้คือเบ็ดกำลังพันอยู่นะครับ ผมก็เลยช่วยดูให้ก่อน เบ็ดเอ็นพันอยู่นะครับ มีถอนหายใจด้วย แก้ยาก อ่าตอดแล้วตึ๊บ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 
ยังอยู่ใช่ไหมยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ ใจเยอะ
แกจะกินก็กินนี่แกอย่าลีลา
เออ นี่นี่เริ่มตั้งเริ่มตั้งแล้ว มันเริ่มเยอะเรื่อยๆแล้ว ยังไงยังไง ส่วนเลยก็ได้นะ
ใช่เหรอ
ลุ้นอะ เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วให้ส่วนเลยโอ้โห
โดนโดนค่ะ
โดนจนได้เห็นไหมมันแอบกินมันแอบอมเหยื่อ
โอ้มันอมมันอมมันอม ฉันว่านะ
โถบอกให้แอบให้ดูไปเลยให้ดึงไปเลย ไม่เชื่อกันเนี่ยไม่เชื่อกัน ต่อนะต่อนะโดนโดนสิโดนสิเออไม่โดนได้ไง
โดน สวย สวยตัวนี้สวย
ไซส์ไซส์ดีไซส์กำลังพอดีครับ นี่
ที่ปลาตรงนี้สีสวย
สีขาวสะอาดดี
อืม
เขื่อนเดียวกันนะครับเนี่ยแต่แต่แต่ในแต่ละจุดเนี่ยสีปลาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลย สีเหลืองบ้างสีทองก็มีสีดำก็มี
สีดำ
สีสะอาดสีขาวๆก็มี เขื่อนเดียวกันนะเนี่ยมีปลาหลายสีมาก
ยืดตัวได้อะไรเงี้ย
นี่ครับแล้วก็ เราจะให้ดูวิธีการเกี่ยวนะครับ เราก็เกี่ยวแบบทั่วไปนั่นแหละครับนี่ ก็เราจะมี
นี่
ปลายให้มันดิ้นๆบ้างให้มันดิ้นๆบ้างตรงปลายห่างมันตรงแหลมๆครับ
เพราะว่าพอโดนน้ำเดี๋ยวมันก็จะยืดเอง
อ พอดูน้ำมันก็จะยืดมันก็จะดิ้นของมันเองฮะ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะเธอ
แต่ยาวเกินมันก็ ไม่ดีฮะ
ประหยัดไส้เดือน
ไปยาไส้เดือนด้วยเพราะไส้เดือนหายากครับ ยังยัง รอจังหวะ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอือหื
อืม
อ มาจนได้นะครับนานๆจะมาที
เก่งได้นะเนี่ย
อืม รอนานอยู่เหมือนกันนะครับ ตอดตอดแล้วนะครับตอดแล้วนะครับ
ลากแล้วโดน
ลากแล้วนานโดนจนได้ โอ้โหไม่ต้องรอเหยื่อให้จมนะเนี่ย
โดน
ไม่ต้องใช้เหยื่อให้จมนะ ต้องดูลักษณะการกินของแต่ละตัวนะครับมันกินไม่เหมือนกัน เอาละครับแล้วตอนนี้เราก็เก็บเป็ดแล้วนะครับ ปลาไม่กินครับผมท่านผู้ชม นี่ปลาได้วันนี้ได้แค่นี้เองครับเนี่ย แต่เรามีแผนสำรองครับเราจะไปสวิงกุ้งกันต่อครับไม่ได้ปลาได้กุ้งก็ยังดี
ปัด
ได้เผื่อได้ปลาฉลาดตัวหนึ่งนะครับปลาสลัดหรือปลาฉลาดเนี่ย
ไปสวิงกุ้งดีกว่า
ได้ ประมาณ ประมาณเกือบยี่สิบตัวครับ ดูเห็นเยอะๆอย่างนี้ก็คือปลาไซส์มันใหญ่ เดี๋ยวเราไปสวิงกันครับ เห็นมีรังกุ้งอยู่แผนสำรองของเราครับผม นี่ครับเริ่มสวิงแล้วครับผม นี่ครับแถวบ้านสวิงกันแบบถอยหลังนะครับ เดี๋ยวมารอดูครับจะมีกุ้งไหม วันนั้นเห็นอยู่ครับ มีไหม เขย่ามันด้วยแม่ มีมีมีเห็นตัวอยู่
ใช่เลย
อ้าวกิ้งนั่นมีไหม
เพียบ
เพียบนี่คือขยะ
เอ้ยก็มีแต่ว่าตัวมันเล็ก
ใช่ไหม มีก็กุ้งฝอยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ให้มันลอยมาอยู่ข้างๆน้ำ ให้มันลอยข้างๆสวิงนี่ เดี๋ยวดูตัวนะ เราทำสวิงให้มันเตี้ยๆนะ น่าเห็นตัวเลยนะ
มาเลยเห็นปะมาข้างๆ
เกาะแล้วเกาะแล้ว จับดิมีกี่ตัว
ไม่ค่อยใหญ่นะ
นะ ก็อย่างนี้แหละหลายๆตัวรวมกันแล้วก็ยิ มันมีไซส์แค่นี้แหละ
มันยังไม่ขึ้นมาเนี่ยตัวใหญ่ๆก็มีเนี่ย
หมายถึงว่าไงมันยังไม่ร้อนใช่ไหมเอ้ยมันยังไม่เย็น
ไม่ใช่มันยังไม่ขึ้นข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ ต้องให้มัน ไต่ขึ้นมาข้างสวิงอะ
อืม
อ๋อเออเออเออเห็นแล้ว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 
มันจะได้ไม่ต้องมีขยะเนี่ย
อ่า ไง ด้านนู้นก็ปลาไม่กินไปตีเหยื่อปลอมเล่นฮะ ตีแถวหลังกุ้ง ส่วนด้านนี้เราก็มาหา สวิงกุ้งกัน มันก็มีนะแต่มันถึงกับเยอะมากมีเรื่อยๆ
อืมแต่ว่า เราสวิงที่มันแคบมาหน่อยเดียวเองอะ
อืม
เอามาเอามา
เดี๋ยวหาดูรังกุ้งเยอะๆหน่อยสวิงไหม
เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
นะ
อยู่ข้างๆเดี๋ยวก่อนเอาขยะออกก่อน
สวิงเรามันสูงหรือเปล่า
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาขยะออกก่อน
มันยาวหรือเปล่า
พอขยะออกมันก็เกาะขยะไง
อ๋อมันก็ขยะใช่ปะ
มันเลยไม่ มันเกาะขยะมันเลยไม่เกาะข้างๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูมันเกาะข้างๆเป็นยังไง
ตัวใหญ่ก็มี เห็นไหมเนี่ย
เออตัวใหญ่ก็เจอ เกี่ยวเบ็ดจะกินไหมเนี่ย
เห็นบ้านเนี่ย
น่าตัวใหญ่โดดนะเห็นไหม
เห็นไหมเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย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 
เออ นี่ นี่เดี๋ยวไปไปไป
จะ จะมีข้างๆแบบนี้เนี่ย
เออเนี่ยมันมาเกาะข้างๆเห็นไหมครับเนี่ย เออ แล้วก็จับง่ายเลยให้มันมาเกาะโอ้หลายตัวเลย
เนี่ย
ใส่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  อันนี้ อันนี้เป็นที่ดักกุ้งนะครับแต่เราไม่มีที่ใส่กุ้งเราเอานี่มาใส่กุ้งแทน เอามาใช้ได้ประโยชน์ได้สองทางนะใส่กุ้งก็ได้ดักกุ้งก็ได้ เยอะอยู่เยอะอยู่ เอา เริ่มสวิงต่อครับ นี่เราไล่ไป สวิงในป่าเลยฮะ มันแอบอยู่ตามที่รกๆมันหลบปลาด้วย ปลานิลปลาอะไรมันก็มากิน ยังไม่พออีกเหรอ <laughs> แล้วก็ย้ายที่ให้ไปอยู่ที่น้ำใสๆมันจะเห็นกุ้ง มีไหม
นี่
มี มีอยู่แล้วแหละ แล้วเดี๋ยวต้องรอให้น้ำมันไอ้นี้ก่อน ทองร้อง <laughs> บางทีเราจับอย่างนี้ไปมันก็มีเกาะอยู่บ้างนะ
อืม
แต่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็ตกอยู่ข้างล่างละ เมฆเริ่มมาเริ่มครึ้มอีกแล้ว
อืม ได้กุ้ง
รอบนี้จะเยอะไหมเนี่ย ไปกวนๆข้างล่างต่อ เดินเห็นหลายตัวแล้วนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมารอดูกันครับ มันมาเกาะข้างๆเนี่ย เดี๋ยวจะเจอหลายตัวเลย มันมาหาที่แอบที่เกาะเนี่ย มายัง มาแล้วนะนะหลายตัวเลย เนี่ย ยกขึ้นมาดิ นี่แอบแอบโอ้ยแอบโอ้ยข้างล่างนี่หลายตัวเลย อื้อหือเต็มเลยอ่ะ
อืม
เออ
แต่เปียกน้ำนะ
ไม่เป็นไร เปียกน้ำก็ไม่พัง เนี่ยดูด้านในนี้ หลายตัวแล้ว
ได้หลายตัวแล้ว
อืม หลายตัวแล้ว หลายตัวแล้ว เก็บเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เยอะ
ดูข้างๆเอาไว้อยู่
นี่ครับมาดูมาดูรอบนี้ครับ โอ้โห เยอะจริงครับ นี่ มันไต่ขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมฮะ มันไต่ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเนี่ย ยังอยู่ในน้ำเนี่ย อยู่ในกอหญ้านี่อีกเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไล่ให้มันขึ้นมาอีก จับแล้ว เตรียมจับแล้วครับ นี่ก็เริ่ม เริ่มเยอะแล้วนะครับ ดู นี่ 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 หลายตัวแล้ว หลายตัวแล้ว พยายามเรื่อยๆครับ หลายๆรอบเดี๋ยวก็ได้เยอะเอง มีหลายตัวเลยเดี๋ยวมันจะมาลอยขึ้นมาข้างๆสวิง ลอยอย่างเนี้ย
อืม
มันจะมาเกาะในตรงหญ้าดิ ในในรังกุ้งอะ เราออกให้หมดปุ๊บเนี่ยมันจะมาเกาะตรงสวิงอะ เนี่ยหลายตัวเลย นั่นดูครับท่านผู้ชมนี่ โอ้โห ก็เรียงรายเลยเนี่ยก็เป็นแถวเลยนี่อีกเนี่ย
อืมอืม
นะ
อืม
เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวจับจับเลยจับเลย ไม่เป็นไรแล้วค่อยไปแยกขยะทีหลัง นี่ตัวที่เกาะเยอะๆอยู่ไหนอยู่ไหนนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมันตามตามกันนั่นน่ะ นี่โอ้วิ่งมาก่อนเต็มเลยรอก่อนรอก่อน แม่แม่นี่เนี่ยแม่
ยังเต็มเลย
จับเลยจับเลย
ยัง
เห็นแหละ
อืม
เออพลาดเลยนั่นแหละ เยอะนะครับได้เยอะแล้ว กุ้งครับกุ้งกุ้งฝอย
เอาว่าเป็น
อืม รอบนี้เยอะเลยอ่ะ ลองใส่มันอยู่น้ำลึกๆหน่อยตัวตัวดีด้วย ตัวตัวใหญ่ดี พออยู่น้ำตื้นตัวเล็กเล็ก มาเดี๋ยวเรามาสวิงดูอีกรอบครับ นี่ครับโอ้โหมันลอยมาแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ย เต็มเลย โอ้ย เฮ้ย ชอบชอบอย่างเงี้ย จับง่ายเลย จับทีเป็นกำมือเนี่ย เอาใส่ มันลอยเต็มเลย ที่ใดถ้าเรามีเหยื่อนะดักกลางคืนได้เลยเนี่ย ให้มันมาเข้าไอ้ที่เราที่ดักกุ้งของเราเนี่ย ไม่ได้เอาที่ดักเอ้ยไม่ได้เอาเหยื่อมา เลยใช้สวิงเอาแล้วกัน
ตกมั้ง
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ กุ้งที่สวิงได้นะครับ นี่หลังจากที่ปลา หลังจากที่ปลาไม่กินนะเรามาสวิงกุ้งได้โอ้โหหลายตัวเหมือนกัน ก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยว เนี่ยดูดิ ตัวกำลังพอดีกุ้งฝอย สวิงไม่กี่ทีนะครับ ประมาณสี่ห้ารอบเนี่ย เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเอากลับบ้านนะครับ เอาไปทำเป็น เมนูอาหารต่อครับผม พร้อมกับปลาที่เราได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะว่าปลาไม่กินละ สวิงกุ้งต่อเลยแล้วกัน ก็เลยได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรานำกลับบ้านเดี๋ยวไป ตามชมกันครับว่าเราเอาไปทำเป็นเมนูอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับปลาที่เรา ตกได้นะครับ เอากลับมาทำเป็น อันนี้ครับเอามาล็อกเก็ต บางส่วนก็เอาไปทอดกินนะครับ บางส่วนก็เอาไป ทำแดดเดียวครับ เรามีแผนกครับ มีแผนกตกปลานี่ก็แผนกทำปลาครับ ปลาเรายังสดอยู่นะครับนี่ นี่นะครับเมนูที่เราเอามาทำเป็นกับข้าวนะครับ สำหรับวันนี้ที่เราได้มา ก็นี่ครับปลาเราเอามาแดดเดียวนะครับ แล้วก็กุ้งที่เราได้สวิงได้นี่ เราเอามาชุบแป้งทอดครับดูโอ้โห แต่ไอ้ด้านหน้านี่จะที่ชุบแป้งทอดเหมือนกันเป็นไอ้นี่ครับเอ่อหัวปีหัวปีซอยชุบแป้งทอดเหมือนกัน แล้วก็ มีเมนูผักครับ แล้วก็นี่ แกงปลาไหลครับแกงปลาไหล ส่วนปลานึ่งนี่คือนี่น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม เดี๋ยวจะเทให้เลยครับ นี่ราดไปเลยครับ ราดไปเลย แล้วก็ตักทานอย่างนี้เลยครับนี่ นี่ เออตักไปเลย นี่ครับ เมนูบ้านๆของพวกเรานะครับ นี่ วันนี้ก็มีทั้งผักทั้งกุ้ง ทั้งปลาทอด ปลาเค็มทอดนะครับปลาแดดเดียวแล้วก็ปลานึ่งปลาไหลอีก ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบคลิปด้วยการทานอาหารมื้อเย็นนะครับ โดยที่เมนูที่เราที่เราได้ก็เป็นปลาที่เราตกปลาได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ